ไปบด มาอยู่กับหัวหน้าจรวยคือเก่าครับ มาดูหัวหน้าจรวยขับรถบดเจ้าตัวเล็กนะวันนี้คนเดียว2ตำแหน่งเลยครับผม FC ครับ ดูรอยบดเลย บดเข้ามาแล้วให้มันแน่นนะครับ ไปเราขึ้นเจ้าตัวเล็กกับหัวหน้าจรวยแหละ เปิดระบบสั่นด้วยนะ โอ้ไม้ วันนี้คนเดียวหัวหน้าจรวยของ2ตำแหน่งเลยครับ แหม่เมื่อกี้รถขึ้นเสียวมาก <laughs> เดินหน้าถอยหลังอยู่อย่างนี้แหละ ไปครับมาถึงก็ไม่รอช้าครับหัวหน้าจรวย บดเลย ผมมันยุบลงวาบลงเลยเว้ย ผมลงละ ไปลงแล้วครับ ก็มาดู หัวหน้าจรวย บดกัน เท่าไหร่85
เดี๋ยวไปจะไปถ่ายเทเลอร์
อยากได้ตีนะบอกให้ตาตุงมาเอาอะ บอกให้ตาตุงมาเอาอะ
โอ้ยอยากได้อยู่อ่ะ
นี่ครับเรียบแล้ว โอ้ <laughs> หัวหน้าจร๊ย เจ้านี่ ชอบแกล้งคนอื่นจริงๆ วันนี้ทั้งขับรถไมคโครทั้งขับรถบดเลยนะคนเดียวครับหัวหน้าจร๊ย เปิดระบบสั่นด้วย นี่เป็นงานของเทศบาลโอ้ฝุ่น บดให้แน่นเลยครับ น่าจะเอาไอ้ หินคลุกมาลงหรือเปล่านี่ นี่เฮียสั่งงานแล้วครับ สั่นมาแล้ว เฮงปวดหลังไหม ปวดหลังไหม ปวดหลังไหมเองอะ ไม่ได้เอาคันนี้โอ้โหดูดูดู ว้าวว้าว ว้าว เป๊ะ ว้า ดูดูดู ตามคนนั้นจะเลยเอาไปจะไปแกล้งคนนู้นหรือเปล่าคอยดูนะ คอยดูนะ คอยดูนะไปแล้วไปอย่างไวเลย หัวหน้าจุเลยใจเย็นหัวหน้าจุเลยใจเย็นใจเย็นหัวหน้าจุเลย หัวหน้าจุเลย ดูดูดูยิ้มยิ้มไปแล้วยิ้มยิ้มไปแล้วขอดูนะหัวหน้าจุเลยจะทำอะไรอ่ะ ใจเย็นลูกพี่ หัวหน้าจุเลย ขับรถคันไหน แกล้งได้ทุกคันครับขับคันไหนโดนแกล้งทุกคันนะ พูดยังไงเป็นตางงนะ นี่ครับเดี๋ยวก็แน่นละไม่กี่รอบ นี่ก็บดให้มันแน่นเลยนะ มาอย่างความไวครับ20โดยประมาณหัวหน้าจะเลย ว้า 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 โดนแกล้งยังวะ หัวหน้าจะเลย ว้า ไปแล้วหัวหน้าจะเลยเล่นอะไรพี่เล่นเนี่ย โอ้อย่าบอกนะดันดินอะ เออนี่วิธีการดันดินของหัวหน้าจร๊ยนะ นี่ไล่ดินไล่ดินคนออก นี่ดูวิธี ของหัวหน้าจร๊ย นะหัวหน้าจร๊ยบอกให้คนงานเร็วๆเร็วๆแล้ว อะไรนะ
ถามไม่ได้ยาวว่าเสร็จไหมงานอ่ะ
ว้าหัวหน้าจร๊ยบดฝังอย่างเดียวถ้าไม่เอาออกนะ ไปแล้วหัวหน้าจร๊ยครับ บดจนเรียบแล้ว นี่เขาก็ด่าหัวหน้าจร๊ยอยู่นะ ด่าหัวหน้าจร๊ยว่าไงนะ
ถามดิว่าจะเอาให้เสร็จไหมงานตรงนี้น่ะ
หัวหน้าจร๊ยจะเอาให้เสร็จไหมงานวันเนี้ย คนงานพูด <laughs> ไปไหนแล้วล่ะ
นี่ออกยังไม่งัดเลย
อะไรนะ อะไรนะ
ให้งัดไม้กระดานให้ยังไม่ทำเลย
โอ้หัวหน้าจร๊ยไปไหนล่ะ หัวหน้าจร๊ยเอารถกลับแล้วนะ <laughs> เอามาบดแค่นี้เหรอ วันนี้ก็อยู่กับอีสานใต้น้ำแต่งครับ <laughs> อยู่กับไอฮิงนะ โอ้ดินน่วมมูมามูมาไป
ความจำเต็มนะพี่น้องนะ
ไอฮิงบอกความจำเครื่องเต็มเลยนะพี่น้องนะ ไปครับลงจากรถบดไปขับรถแมคโครต่อ คนเดียวก็เฟี้ยวได้ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม เข้ามาดูแล้วลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เอ็กน้ำซิ่งให้ด้วยนะครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ